ย้อนสัมภาษณ์กระทิงพูดถึงกระปุก สาเหตุรักกันแต่ไม่โชว์ให้โลกรู้ เรียกว่าชั่วโมงนี้คงไม่มีใครไม่พูดถึงพระเอกหนุ่มสุดฮอตกระทิง ขุนณรงค์ ประเทศรัตน์กับเรื่องราวข่าวคราวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ และนอกจากเรื่องของกระทิงแล้ว อีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงไปด้วย ก็คือกระปุก-พัชรา ทับทอง นักแสดงสาวและนางแบบสุดสวย แฟนของกระทิงนั่นเอง ซึ่งหลายคนไม่ค่อยทราบว่าคู่นี้เขาคบหาดูใจอยู่ เพราะกระทิงไม่ค่อยลงภาพของแฟนสาวในอินสตาแกรมส่วนตัวเท่าไหร่สำหรับเส้นทางความรักของคู่นี้คบหากันมานานกว่า หกถึงเจ็ด ปีแล้ว ตั้งแต่ที่กระทิงยังไม่โด่งดังมีชื่อเสียงขึ้นแท่นพระเอกดาวรุ่งมากฝีมืออย่างทุกวันนี้ โดยกระทิงเคยพูดถึงแฟนสาว หลังถูกสื่อถามว่าเพราะอะไรถึงไม่ค่อยอวดหวานโชว์รูปคู่ฟินๆให้โลกรู้เลยว่าที่ผ่านมากระทิงก็ไม่เคยปิดบังอยู่แล้ว เปิดเผยให้ทราบว่ามีแฟนตลอด แต่เพราะบางอย่างก็อยากเก็บไว้เป็นชีวิตส่วนตัว อยากให้เรารู้แค่สองคน รอเวลาเทศกาลหรือวันพิเศษพิเศษก็ค่อยลงที่จะได้รู้สึกถึงความโรแมนติกสำหรับกระปุก-พัชรา ทับทอง เป็นนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี มีผลงานเช่น Love Song Love Series ตอนสบายๆในบทของปาน เรียกว่าเป็นบทแจ้งเกิดในวงการบันเทิงเต็มตัวของเธอเลยทีเดียว